เอ็กซ์คลูซีฟสุดพิเศษขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ครับแฮชแท็ก TrueInsideHDxหยิ่นวอร์ตั้งแต่ยังไม่เริ่มไลฟ์สำหรับคู่จิ้นสุดฮอตหยิ่น อานันท์และวอร์ วนรัตน์ครับหลังจากที่ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ได้พบเจอแฟนคลับมาสักพักครับก็เลยถือโอกาสแวะมาทักทายแฟนๆล่าสุดทีมข่าว True Insight ก็ได้คว้าสองหนุ่มครับมาร่วมพูดคุยกันแบบเป็นกันเองครับพร้อมเล่าถึงที่มาที่ไปของคอมเมนต์ แสนดีที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง เริ่มต้นมาจากไหน แล้วใครจะเป็นแสนดีของใครครับต้องรอฟังรอฟังจากปากทั้งสองหนุ่มครับจะฟินแค่ไหนไปชมกันเลยฮะ
ผมก็ มีดูหนังอะไรเงี้ยแล้วก็เล่นดนตรีครับเล่นพวกคีย์บอร์ดกีตาร์อะไรเงี้ยครับก็เล่นไปเรื่อยแล้วก็วาดรูปเล่นครับก็อยู่แต่ในห้องอยู่แล้วก็แวะมาออฟฟิศบ้างอะไรครับ
ผมอ่ะก็คล้ายๆกันแหละก็เอ่อออกกำลังกายดูหนังฟังเพลงเล่นเกมทั่วไปอะที่แบบไม่ค่อยออกไปข้างนอกมากอะไรเงี้ย นี่น่าจะขึ้นกับเขาแหละเขาเป็นคน
แกล้งแกล้งกัน
ชอบต่อเติมไงอะไรที่ธรรมดาธรรมดามันจะแบบซ้ำ
แกล้ง <laughs> ใช่
แสนดีที่หนึ่งมันก็เยอะใช่ปะก็เลยเติมให้มันดูมีลูกเล่น
เออเออผมก็เลยเติมเป็น แบบว่า ผมผมติดมาจากการทำไอ้รูปเล่มวิทยานิพนธ์ในสมัยมัธยมว่าหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสามแล้วก็มาสองใช่ไหมแต่เนี้ยมันจะเป็นหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดสองเห็นว่ามันเท่ดีก็เลยแบบว่า คำว่าแสนดีที่หนึ่งเนี่ยมันเห็นคนใช้กันเยอะในในทวิตเตอร์แบบแสนดีที่หนึ่งอะไรเงี้ย <laughs> ผมก็เลย เออมันเป็นคำที่แบบ เก๋ดีเออเอามาใช้แบบใครทำอะไรดีๆให้ก็แบบว้าวแสนดีที่หนึ่งเลยว้าวแสนดีที่หนึ่งเลย
ว้าวแสนดีที่หนึ่งเลย
แต่พอมันเป็นที่หนึ่งแล้ว เราจะให้ที่หนึ่งทุกคนไม่ได้ใช่ไหมครับ เราเราอยากให้เขาเป็นที่หนึ่งเหมือนกันแล้วก็เป็นเป็นยิบย่อยแล้วกันแสนดีที่หนึ่งจุดสองแสนดีที่หนึ่งจุดเจ็ดอะไรเงี้ยเอ๊ะใครอยากเป็นที่หนึ่งจุดหนึ่งด้วยก็เป็นจุดหนึ่งอีกแล้วกันอ๋อที่หนึ่งแม่ผมเอง <laughs> เขามาเม้นถามไง <laughs> ตอนแรกตอนแรกผมเม้นอ่าให้กับแบบพี่ทีมงานคนหนึ่งว่าแสนดีที่หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง แล้วอันนี้ก็เลยแบบเล่นเล่นกันแล้วแบบแล้วที่หนึ่งอะใครแล้วผมก็เลยเม้นตอบไปว่าแม่คะแม่คะ เป็นไรเอ่ยแซวกันไป
ให้มันดูเจ๋อไงให้มันดูแบบเจ๋อเข้าไปเอ้ยเป็นไงวะ
แซวกันไป
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ